เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยอ้อนหลวงปู่อีกแล้วหลวงปู่เรียกมาเลย เมียเมียทั้งหลายก็นั่งพักผ่อนกันตามอัธยาศัย ตามสบายสบายณสนามหญ้าพุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง เด็กๆเจ็บป่วยกัน พักผ่อน รักษาตัว ไปพบหมอมา กินยา รักษาอาการ ตอนนี้สุพรรณิกา สุพรรณิกาไปพบหมอมาไม่ค่อยสบายเหมือนกันครับ ผอมแห้งแรงน้อย กินไม่ได้นอนไม่หลับอืม สุขภาพไม่ดี มีเหมียวที่สุขภาพดีก็ อยู่กันตามสบายส่วนที่เจ็บป่วยก็รักษากันตามอาการ น้องเหมียวนอนอยู่ด้วยกันตรงนี้ เฝ้าดูแลกันดี ในระหว่างที่เพื่อนเจ็บป่วย ส่วนเจ้าไก่ทั้งหลาย ส่วนเจ้าไก่ทั้งหลายปลอดภัยกันดี ไม่มีปัญหาอะไร กินข้าวเดินเล่น ตามสบาย ร่วมกับเหมียวเหมียวทั้งหลาย และมีเหมียวเหมียวสมาชิกใหม่เข้ามาอีกมากมาย แต่เขานั้น ไม่คุ้นเคยกับทางวัดทางเด็กวัด ก็จะไม่ค่อยได้ออกมาเล่นกัน แต่นิสัยใจคอยังไม่ได้รับการ เลี้ยงดูเอาใจใส่กัน ฟังหลวงปู่ได้พูดอธิบายเขายังมีนิสัย ก่อกวน ลูกเจี๊ยบอยู่ ต้องเฝ้าดูแลอย่างดี เขาจ้องจะจับลูกเจี๊ยบ แต่ถ้าเขาคุ้นคุ้นเคยได้พูดได้คุยได้บอกกล่าวแล้วก็ อาการที่เขาจะเป็นผู้ที่รังแกเด็กก็จะหายไป เหมือนกับมีเหมียวทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ มีเหมียวทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ก็มาจากที่อื่นเหมือนกัน มาจากที่อื่นที่เหมือนกันแต่เราดูแลเขาบอกกล่าวเขาเขาก็ ไม่รังแกไก่ คนที่เกเรก็ จะเป็นเด็กดี ส่วนเหมียวสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่ๆ ตอนนี้ ที่มากินข้าวที่พอสังเกตเห็นได้ หกตัวแล้วหกเหมียวแล้ว หกเหมียวแต่เขายังรังแกไก่อยู่เห็นจ้องลูกเจี๊ยบอยู่ จ้องลูกเจี๊ยบถ้าหลวงปู่อยู่ก็จะบอก เขาดุเขา เขาก็จะหลบหยุดไป แต่ตอนที่เขามาย่องตอนที่หลวงปู่ไม่อยู่ไม่เห็นก็อาจจะ โดนลูกเจี๊ยบโดนเหมียวจับลูกเจี๊ยบ ทำร้ายลูกเจี๊ยบได้เจ็บได้ อันตรายได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำภาพความ น่ารัก น้องๆเหมียวที่ ดูแล ซึ่งกันและกัน ระหว่างพี่น้อง ต่างท้องต่างบ้านมาอยู่ด้วยกันที่นี่ก็เป็นพี่น้องกันดูแลกันอย่างดี ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอความสุข จงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สุพรรณิกา สุพรรณิกาไม่ค่อยสบายค่ะ หนูไม่ค่อยสบายค่ะหลวงปู่ หนูไม่ค่อยสบาย ตาสีฟ้าสวยงาม ตาสีฟ้าสวยงามดี แต่หนูไม่ค่อยสบายเลย ครับ พี่สมัยพี่สมัยเดินผ่านไปเฉยเลยนะนะลูก <laughs> พี่สมัยเดินผ่านหน้ากล้องเฉยเลยไม่ทักทายหลวงปู่เลยเดินมาผ่านเฉยไปเลยนะ พี่สมัยหายวันทุกนะ ไม่ใช่พี่สมัย สุพรรณิกา สุพรรณิกาหายไวๆนะลูกหายไวๆนะคะ หายไวๆนะคะสุพรรณิกา ครับ ส่วนแม่เหมียวสมาชิกใหม่ที่เข้ามา หกเหมียว ที่มากินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะได้ คุ้นเคยและจะออกออกกล้องให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ตอนนี้เขาหลบซ่อน อยู่บนหลังคาบ้างอยู่ตามซอกตามมุมบ้าง ไม่มาครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่านสาธุ